เรามาพูดคุยถึงข้อดีครับของการเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งครับสลับแห้งแกล้งข้าวว่าเขามีผลดีต่อต้นข้าวเรายังไงบ้างแปลงนี้ครับเป็นแปลงเปียกสลับแห้งอายุ สี่สิบเก้า วัน เจ็ดสัปดาห์ครับถึงวันนี้ปักดำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผ่านการสลับแห้งมา สาม ครั้งด้วยกันครับตั้งแต่ปักดำ สัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสอง ครับที่เราปล่อยให้ระดับน้ำแห้งดินแห้งครับก็ถือว่าเป็นการสลับแห้งครั้งแรกครับ ทีนี้ครับครั้งที่สองก็คือสัปดาห์ที่ สาม สี่ ห้า ครับสัปดาห์ที่ สาม สี่ ห้า ก็ปล่อยให้น้ำแห้งและก็ดินแห้งและก็สัปดาห์ที่ ห้า หก เจ็ด ก็คือปล่อยให้น้ำแห้งครับสัปดาห์ที่ ห้าถึงหก ให้ระดับน้ำลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งถึงผิวดินและก็ปล่อยให้ดินแห้งครับจากสัปดาห์ที่หกถึงเจ็ด และก็เติมน้ำครับ แปลงนี้เพิ่งเติมน้ำได้ วันนิดๆครับเติมน้ำได้วันนิดๆครับ พอเราเติมน้ำครับโอ้โห ครับนี่คือข้อดีพอเติมน้ำปุ๊บเขาจะไวมากๆเติมน้ำแล้วก็หว่านปุ๋ย ซึ่งถามว่าทำไมเขาถึงโตไวมากๆครับแตกใบ เขียวใบงามไวแค่ใส่น้ำใส่ปุ๋ยวันครึ่งครับวันนี้วันครึ่งวันนี้เที่ยงพอดี เพราะว่าการเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งครับ การเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งจังหวะที่ดินเริ่มแห้ง ก็คือระดับน้ำต่ำกว่าผิวดินนั่นแหละครับหนึ่งเซนสองเซนสามเซนสี่เซนจนกระทั่งถึง สิบห้า สิบหกเซน จะเป็นการกระตุ้นระบบรากของต้นข้าว กระตุ้นระบบรากให้ต้นข้าวนั้นแตกรากยังรากลึกครับลงไปหาน้ำ ก็เป็นการเขาเรียกว่าแนวดิ่ง ครับกระตุ้นการแตกรากแนวดิ่ง ในขณะเดียวกันครับ รากข้าวได้รับออกซิเจน กับได้รับอากาศรากข้าวต้องการครับต้องการออกซิเจนรวมไปถึงจุลินทรีย์ในดินเช่นกันต้องการออกซิเจน เพื่อการเจริญเติบโตการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุย่อยสลายปุ๋ยสำหรับต้นข้าวของเราทีนี้พอระบบรากครับเขาแตกลึกอย่างรากลึก รวมไปถึงรากในแนวราบครับรากขาวก็จะแตกดีมากๆจังหวะที่ดินเริ่มแห้ง ดินได้รับอากาศรากได้รับอากาศซึ่งถ้าระบบรากครับรากขาวแนวราบแนวดิ่งรากแขนงรากฝอย เขาแตกดีนั่นก็คือประสิทธิภาพในการดูดปุ๋ยจะสูง พอประสิทธิภาพในการดูดปุ๋ยสูงชาวนาประหยัดปุ๋ยครับ สูญเสียน้อย เปอร์เซ็นต์การเอาไปใช้ครับจะสูง ถ้าเทียบกับนาน้ำขัง ซึ่งระบบรากไม่ดีสูญเสียปุ๋ยเยอะครับหว่านไปร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยร้อยส่วนอาจจะนำไปใช้ได้นิดนิดหน่อย ไม่เหมือนนาเปียกสลับแห้ง สามารถเอาไปใช้ได้เยอะครับ สูญเสียน้อยก็ส่งผลสำหรับการเจริญเติบโตของต้นข้าวเรา ดูดปุ๋ยดีครับ แต่กอดี ลำต้นแข็งแรงกาบแข็งแรงใบแข็งแรง และอีกจุดหนึ่งครับอีกจุดหนึ่งที่เป็นผลดีกับต้นข้าวจังหวะที่ ดินแห้งครับดินแห้งสภาพแวดล้อมในนาจะดีมากๆครับ ต้นข้าวเราจะได้รับ แสงแดดครับทั้งก้านทั้งรากทั้งใบ พอได้รับแสงแดดปุ๊บครับผนังเซลล์ก็ดีครับกาบเขาจะแข็งแรง แกร่งทนโรค ทำให้เกษตรกรนั้นลดการใช้สารเคมีลง ไม่ใช่งามอย่างเดียวครับแถมยังทนโรคอีก แต่กอดีงามทนโรคนี่คือข้อดีครับพอแตกกอดีจำนวนรวงต่อกอเยอะเม็ดต่อรวงเยอะเม็ดสมบูรณ์เม็ดเต็มครับนั่นก็คือน้ำหนักจะดี ผลผลิตจะสูง น้ำหนักต่อไร่ก็จะสูง สิ่งที่ตามมาก็คือเกษตรกรมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นครับ ทำแล้วไม่ขาดทุนทำแล้วมีกำไร นี่คือข้อดีครับข้อดีของการเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งครับเปลี่ยนให้ดินแห้ง ครับจุลินทรีย์เติบโตดีทำหน้าที่ได้ดีระบบรากแตกดี แตกกอดี ใบต้นแข็งแรงอย่างนี้เลย ยิ่งไปกว่านั้นครับประหยัดน้ำแน่นอนเลย เปลี่ยนจากเปียกไปแห้งดินแห้งเราก็จะประหยัดน้ำสามารถที่จะประหยัดได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ครับถ้าเทียบกับนาน้ำขัง แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับลดการปล่อยก๊าซมีเทน ก๊าซเรือนกระจกสาเหตุของโลกร้อน เพราะจังหวะที่เราเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งครับจุลินทรีย์จะได้รับออกซิเจน ครับได้รับอากาศ ซึ่งก็จะทำให้จุลินทรีย์ชั้นดีครับทำหน้าที่ได้ดี ไม่ไปแย่งออกซิเจนครับจากปุ๋ยของเรา ซึ่งในนาน้ำขังนั้นจุลินทรีย์เขาจะไปใช้ออกซิเจน ครับจากปุ๋ยของเรา ครับเกิดสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีดินมีความเป็นกรด และก็ปลดปล่อยออกเป็นก๊าซมีเทน ก็คือเปลี่ยนปุ๋ยเราเป็นก๊าซมีเทนนั่นแหละครับเปลี่ยนอินทรีย์วัตถุเปลี่ยนปุ๋ยเราเป็นก๊าซมีเทน ทำให้เกิดโลกร้อน นี่คือข้อดีครับของการเปลี่ยนจากเปียกไปแห้ง ต่อต้นข้าวครับ ต่อเกษตรกรครับไม่ต้องใช้สารเคมีเยอะครับประหยัดต้นทุน สุขภาพดีไม่ต้องใช้สารเคมีเยอะ ลดการใช้น้ำครับและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซมีเทน ก๊าซเรือนกระจกสาเหตุของโลกร้อน